เร็วมากรัวมากนะคะ ตอนนี้โอ้ยจะตีลังกาจะตีลังกาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ Kidzoona เซ็นทรัลศรีราชาใช่แล้วนะคะ วันนี้น้องยิหวามาเล่นนะคะ ในวันสงกรานต์พอดีเลย ไปกันเลยค่ะ นี่น้องยิหวาจะไปนันนี้ก่อนเลยนะคะ โอ้โห นี่เป็นแบบมีเชือกให้ดึงแล้วก็มีบันไดให้ปีนขึ้นไป นี่นะคะน้องยิหวาจะลงทางไหน จะลงสไลเดอร์หรือเปล่า ลงสไลเดอร์นะคะแต่ ว้าว ลงสไลเดอร์มาแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่มีชิงช้าด้วยนะคะ นี่น้องยิหวาเคยมาตอนเล็กๆ ตอนนั้นยังแบบเล่นไม่ถนัด อันนี้คือแบบพอดีเลย โอ้โห สีสันสดใสมากเลยค่ะที่นี่ ว้าว ไปปีนกันต่อนะคะ เดี๋ยวน้องยิหวาจะลอดอุโมงค์สีฟ้าฟ้าอันนั้นค่ะทุกคน นี่เราจะต้องลอดเชือกอันนี้ไปนะคะ นี่น้องยิหวากำลังลอดไปแล้ว ไปเลยจะเดินค่อนข้างยากนะ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นเส้นๆเป็นเชือกๆเหมือนกันนะคะ ไปเลยแล้วก็เข้าไปข้างใน
สวัสดีค่ะกิจกรรมรอบที่สองของเรามาแล้วใครอยากเล่นเกมที่มหัศจรรย์กับพี่มาได้เลยที่ลานกิจกรรมนะคะมาเร็วๆกิจกรรมรอบนี้มีของรางวัลแจกด้วยนะคนไหนแต่งบ้างลูกมาเร็ว
โอ้เข้าไปแล้วแล้วก็จะต้องไปออกตรงบันไดตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวแม่วิวจะพาไปดูตรงทางออก ว่าออกทางไหน นี่ วันนี้เขามีกิจกรรมกันด้วยนะ แม่วิวมาพาน้องยิหวามาเป็นวันสงกรานต์นะคะ นี่
ๆ
วันที่ 15นะคะโอ้น้องยิหวาลงมาข้างล่าง
ไป เลยค่ะ
น้องยิหวาลงมาข้างล่างแต่จริงๆมันมาทางประตูนี้ก็ได้นะคะ
เชิญเลยเชิญเลย
ไปกันต่อ นี่ตอนนี้เขามีกิจกรรมด้วยนะ เดี๋ยวจะมีแบบกิจกรรมเล่นกัน แต่น้องยิหวาวิ่งไปแล้วค่ะ
น่ารักน่ารักจะตาย
นี่
ทำไมอ่ะรอบนี้จะ
โอ
เลยไหวอ่ะให้มีคำถามสุด้ท้ายอะไรเอ่ยกลมๆข้างนอกสีเขียวข้างในสีแดง
ปีนขึ้นไปเลยน้องยิหวากำลังจะปีนขึ้นไปนะคะ
แตงโมถูก
โอ้ นี่น้องยิหวาปีนตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะ
เอ่ยเป็นข้อเปลือกสีน้ำตาลแกะง่าย
นี่ โอ้โห สไลเดอร์ลงมาไหมมาเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยแม่หล่น
ถูกต้อง
สไลเดอร์ลงมา
อะไรเอ่ย
วู
กลมๆสีแดงมีขนเต็มเลย
้ ไหลลงมาใส่ลูกบอลเลยค่ะ
น้องเก่งมาก
น้องยิหวาจะขึ้นภูเขาไฟไปเล่นสไลเดอร์กันนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะขึ้นตรงนั้นนะ ขึ้นตรงบันไดน้อยๆตรงนั้น แล้วก็จะสไลเดอร์ลงมาตรงนี้น้องยิหวากำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ ว้าว นี่น้องยิหวากำลังจะลงมาแล้วนะคะ อ้าวลงมาเลย
ไวมากจบแล้วค่ะ
นี่ภูเขาไฟแบบเป็นสไลเดอร์ได้ด้วย แล้วก็หล่นลงมาใส่ลูกบอล ว้าว สนุกมาก มีแทมโพลีนฝั่งนึงค่ะ ตอนนี้จะมาลงฝั่งนี้นะ ว้าวเอาฝั่งนี้ไม่ค่อยลื่นเนาะ ฝั่งนู้นลื่นกว่า เราเดินกันมาที่โซนนี้นะคะ จะเป็นโซนแบบอาชีพต่างๆ ตอนนี้น้องยิหวาเป็นอาชีพนักดับเพลิงค่ะ โห นี่ขับรถแล้วนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เยอะมาก มีวอ นี่พวงมาลัยแล้วก็มีไฟหวอๆนะ มีอันนี้ด้วย นี่ด้วย
เราจะไม่
อ๋อ โอเค โอเค นี่เป็นแบบที่ฉีดน้ำค่ะทุกคน อุ้ยได้ยินเสียงด้วย นี่มีเสียงด้วย มีเสียงด้วยนะคะ โอ้ ฉีดนู่นนู่น ไฟไหม้อยู่ที่ตึกนู้น ตึกนู้น ตึกนู้น โอ้
เริ่มได้
โอ้ยมีเสียง มีเสียง นี่ น้องหยากำลังจะเดินขึ้นบันไดไปสู่ตรงนั้นนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวจะลอดอุโมงค์ออกมาทางนี้นะ อ๋อ มันต้องคลานเข้าไปด้วยนะ มันแบบมันเข้าค่อนข้างยากเลยค่ะ นี่น้องยิหวาจะต้องมุดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็มาโผล่ที่ตรงนี้ มาโผล่ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะต้องมาเข้าลอดอันนี้ออกมาให้ได้นะคะ นี่เป็นท่อแบบนี้เลย เป็นท่อแบบเชือกนะคะ นี่มาแล้วมาแล้ว ตั้งใจเดินมากนะคะ โอ้ ข้างหลังก็กิจกรรมกันแบบสนุกเลยค่ะ พี่หวาก็เลยจะออกมา โอ้ มาถึงแล้ว น้องยิหวากำลังจะเล่นโหนเชือกสลิงอันนี้ทุกคนมาแล้ว ว้าว นี่กระโดดกระโดดนี่
ประชุมทีมครูถือว่าเป็น
โอ้ถึงด้วยเมื่อก่อนมายังกระโดดไม่ถึงนะคะ นี่โอ้ระวัง <laughs> นี่กระโดดแม่ขึ้นมาด้วย แม่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ โอ้ อาจจะเล่นอีกแล้วค่ะ รอบที่2แล้วนะคะ ไปเลย โอ้ สนุกมาก ตรงนี้สีเขียวๆตรงนี้นะเราจะทำให้ลูกบอลอ่ะมันสามารถลอยขึ้นมาได้ เดี๋ยวแม่จะให้น้องยิหวาทำให้ดูนะคะ เอาเลย นี่ โอ้โห เป็นแบบลูกบอลลอยได้นะคะ เขาจะเป็นแบบลมๆพุ่งออกมา นี่ วันนี้หวาจะไปเล่นอะไรกันต่อ โอ้ น่าจะไปแทมโพลีนแล้วล่ะค่ะ นี่ไม่มีใครเล่นพอดีเลยนะ เข้าไปเลย นี่นะคะ
ก็วิ่งไวเหมือนกัน
โอ้ อันใหญ่มาก แทมโพลีนอันใหญ่มากทุกคน แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ โอ้ กระโดดสนุกไปเลยค่ะ โอ้ กระโดดมา โอ้โห กระโดดใส่ลูก ยางอันนี้เลยล้อยางอันใหญ่ๆ เดี๋ยวน้องยิหวาจะไปวิ่งมา กระโดดใส่ล้อยางไปเลย โอ้ค้างแบบนั้นเลยเหรอ โอ้ปีนขึ้นมาได้ด้วยนะคะ นี่ กระโดดลงไป มึงไปจะเป็นโซนร้านขายผลไม้นะคะ จะมีตะกร้าให้หยิบผลไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ที่หนึ่งพริก3สีค่ะ เอามา3สีเลยนะคะ โอเค อุ้ยเอาฟักมาด้วยเหรอ เอากล้วยด้วยกับมะม่วงค่ะ นี่แม่อยากได้มะนาวด้วย มีไข่ไก่ด้วยนะ อันนี้ใช่ไข่ไก่หรือเปล่า ใช่ใช่ค่ะ เอาไข่5ฟองเยอะมาก นี่มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ มีมะขามกับมะละกอเอาไปตำส้มตำเอามะละกอไปตำส้มตำนี่โอเคเอามะละกอด้วยค่ะ ใช่ ตอนนี้ใกล้เต็มตะกร้าแล้วนะคะเอามะขามด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปคิดเงินกันนะ น้องยิหวาได้มาแบบเต็มตะกร้าเลยค่ะ20 บาทค่ะ อันนี้10 บาทนะคะ ไข่5ฟอง อันนี้20 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้อันละ10 บาทนะคะ อีก3อันนะคะ แล้วก็มีฟักอันนี้เอา10 บาท อันนี้2อันมะขามไม่เอา5 บาทนะคะ แล้วก็จะมีกล้วยเอา5 บาท แล้วก็มะม่วงอีกลูกหนึ่งอีก10 บาทนะคะ โอเคจ่ายตังค์มาได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ นะคะ เราอยู่กันที่ร้านขายดอกไม้ค่ะ ตรงนี้คือจะมีหลายอาชีพมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องยิหวาจะมาจัดดอกไม้ขาย นี่ไม้หลายๆสีเลยนะ โอ้ ได้สีชมพูแล้วค่ะ นี่เสร็จแล้วเท่าไหร่นะคะแม่ค้า
50 บาท
50 บาทเอาตังค์ไปเลยค่ะ โอเค สวยมากค่ะ ได้ช่อดอกไม้1ช่อแล้วนะคะ ไปกันต่อจะไปดูกันว่าจะมีอาชีพอะไรอีกค่ะอาชีพต่อไปของน้องยิหวาก็คือ คุณหมอที่โรงพยาบาล อันนี้รักษาแบบเด็กๆใช่ไหมคะเอาน้องนอนเลย นี่แล้วคุณหมอก็ช่วยรักษาให้นะคะ อุปกรณ์การรักษาจะอยู่ที่ข้างหลังเลยนะ
คนนั้นก็ติด
นี่ ไอ้คนนั้นก็ติดกิ๊บ <laughs> อ้าวใส่ผ้ากันเปื้อนให้น้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้น้องกินนมนี่เลย ให้น้องนั่งหม้อเมด้วย นี่ นั่งหม้อเมได้ด้วยนะคะคุณหมอกำลังจะตรวจแล้วนะคะ คุณหมอใส่เครื่องช่วยฟังแล้วนะ นี่แล้วคุณหมอก็จะตรวจน้องนะคะ โอ้น้องหัวใจเต้นดีไหมคะ โอ้เต้นดีมาก น้องเป็นอะไรคะ ต้องให้ยาน้องไหมคะ เควัดไข้หน่อยค่ะ
กำลังจะหยิบเลย
หยิบที่วัดไข้น้องหน่อยค่ะ โอเค มาวัดไข้ให้น้อง วัดที่ไหน วัดที่ปากเลยเหรอ โอเค วัดที่ปากไปเลย นี่เป็นยังไงบ้างคะ มีไข้ไหมคะ มีไข้นะคะ ต้องให้ยา ต้องให้ยาน้อง นี่กระปุกยาอยู่ตรงนี้นะคะ เต็มเลย คุณหมอจ่ายยาให้น้องหน่อยค่ะ น้องยิหวาจะไปเป็นบุรุษไปรษณีย์จดหมายกันนะคะ ตอนนี้น้องยิหวามีจดหมายในมือแบบเยอะมากๆ แล้วก็จะไปส่งทุกร้านเลย เนี่ยจะมีแบบแต่ละร้านแต่ละร้านนะคะ น้องยิหวากำลังเดินไปหาเป้าหมายร้านที่หนึ่งค่ะ นี่ร้านที่หนึ่งใส่ไปเลยตู้จดหมาย ต่อไปค่ะ ส่ง คือร้านซูชิค่ะทุกคนเราจะไปหาร้านซูชิกันว่า ร้านซูชิอยู่ตรงไหนนะคะ น้องยิหวากำลังแบบเร่งมือในการหาร้านซูชิ ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ เราก็เอาตู้นี้ร้านซูชิโอเค ใส่ได้เลยค่ะ นี่แหละร้านซูชินะคะ เรียบร้อย จากบุรุษไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องยิหวาจะมาขายน้ำปั่นกันค่ะทุกคนตอนนี้คือแบบมีน้ำหลายน้ำมาก อันนี้ที่ทำไว้จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็มีน้ำส้มด้วยนะคะโห วันนี้คุณแม่จะเอาน้ำองุ่นสีม่วงค่ะ โอเค นี่หว่าทำน้ำองุ่นให้แม่นะคะ ปั่นด้วยนะเช็คด้วยนะ โอเค
เพิ่มวิปครีมไหม
วิปครีมเหรอ เอาค่ะ เอาด้วย ชอบกินวิปครีมมากเลย เอาวิปครีม วิปครีมมีรส
อะไร
ช็อกโกแลต รสช็อกโกแลต นี่ได้วิปครีมรสช็อกโกแลตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่คะอยากได้แพนเค้กค่ะ อยากได้แพนเค้ก เอาไส้แบบผลไม้รวมเลยนะคะ เอาแบบเยอะๆเลยค่ะ นี่แม่ค้ากำลังจะทำแพนเค้กให้เราด้วยนะคะ จะได้กินแพนเค้กแล้วค่ะทุกคน โอ้หน้าผลไม้รวมน่ากินมาก ขอบคุณค่ะ นี่แม่วิวจะกินเลยงำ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 นี่แล้วก็กินน้ำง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 ำกินน้ำอร่อยมากเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
30 บาท
โอเค30 บาทค่ะ คิดเงินด้วยนี่ โอ้ มีเงินเต็มเลย <laughs> มีเงินในนี้เต็มเลยค่ะ โอ้โหแม่ค้าขายดีมากเลยใช่ไหมคะ มีเงินเยอะเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาขายอะไรกัน ซูชิ โอเค แม่อยากกินซูชิมากเลยนะคะ มาดูกันว่ามีหน้าอะไรบ้างนะ แม่เอาจานใหญ่เลยค่ะ เอาจานใหญ่เลยนะ จัดมาได้เลยขอ5 ชิ้น 5 คำเลยค่ะ ดูกันว่าน้องยิหวาจะจัดแบบไหนมาให้
ชิ้นไม่พอนะแม่ก็ต้องเอาจานอีกอันหนึ่ง
2 จานใช่ไหม2 จาน5 ชิ้นไม่พอเหรอ โอเค ว่าน้องยิหวาจะจัดแบบไหนให้แม่นะคะ นี่ตอนนี้แบบตั้งใจปั้นมากเราจะต้องปั้นข้าวให้เสร็จแล้วก็เราจะต้องเอาหน้าวางลงไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่จะได้แบบไหนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าวน่ากินมากมีปลาแซลมอนกับไข่หวานแล้วก็นี่มีปลาดิบอีกแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีไข่ปลาคาเวียร์เลยโอ้โหน่ากินทุกคำเลยค่ะเดี๋ยวแม่จะกินทุกคำเลย
มีตังค์อีกแล้ว
เฮ้ยมีตังอีกแล้วร้านนี้ก็ขายดีใช่ไหมโอ้ ขายดีทุกร้านเลยแม่จะกินแล้วนะคะ งำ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 นี่อีกจานหนึ่งงำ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 อร่อยมากเท่าไหร่คะแม่ค้า
บาท
10 บาทเอาไปเลยค่ะ10 บาทขอบคุณค่ะอร่อยมากนะคะ5 คำ10 บาทถูกมากเลยนะคะ
แม่ไปเลือกผลไม้มาเลย
โอเคเราต้องเลือกผลไม้ เอากล้วย เอากล้วย2 อันเลยแล้วก็เอา
มะม่วง
มะม่วง2ทับทิมอันนี้ทับทิมนี่คือทับทิมนะคะทุกคน2 ลูกโอเคมีผลไม้อะไรอีกบ้าง
อันนี้ไหม
ได้เอาพริกด้วยเหรอเอาไป3 สีเลยโอเคค่ะไปคิดเงินกันนะคะกำลังจะคิดเงินให้นะคะ ติดเอาแล้วก็ใส่รถเข็นให้ด้วยค่ะ ติดใส่รถเข็น มะม่วงหมดแล้วล่ะคะเท่าไหร่แม่คะ
20 บาท
โอเค20 บาทค่ะขอบคุณค่ะเต็มตะกร้าเลยไปกันต่อต่อไปของเราวันนี้เรามาจะทำพิซซ่ากันค่ะ อยากกินพิซซ่ามากเลยโอเคค่ะแม่ค้า
พิซซ่าร้านนี้ขายไม่ดีเลย
หรอไม่ค่อยมีเงินเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาขายพิซซ่ากันแล้วกันนะคะเอามา1 ถาดเลยค่ะขอเครื่องเยอะๆไส้เยอะๆเลยนะคะเอาหน้าแบบแน่นๆเลย โอเคแม่เอาตังมาจ่ายโอเคหน้าพิซซ่าแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะมีหน้าพิซซ่าให้ดูว่า มาดูกันว่าจะมีหน้าอะไรอีกบ้าง น้องอย่าเอา5 ชิ้นก็พอใช่ไหมโอเค5 ชิ้นพอค่ะนี่ใส่หน้าไปเลยค่ะแน่นๆนะ เดี๋ยวด้วยใช่ โอ้เยอะมากเอาเข้าเตาอบค่ะ จานละชิ้นไปเลยค่ะ
อันนี้ให้ป๊าด้วย
โอเคให้ป๊าด้วยเดี๋ยวต้องไปเสิร์ฟป๊ากันนะคะ โอเค ว้าวป๊าชอบกินพิซซ่านี่ว่าจะทำพิซซ่าไปเสิร์ฟค่ะ นี่ เอามาอีกนี่3 ชิ้นเลยค่ะของแม่2
ของแม่
ชิ้นให้ป๊า3 ชิ้นใช่ไหมคะโอเคเท่าไหร่คะ
40 บาท
40 บาทอ่ะอันนี้30อีก10 บาทเป็น40 บาทค่ะโอเคไปเสิร์ฟป๊ากัน ต่อไปนะคะเราจะมาเปิดร้านขายไอติมกันค่ะ มาดูเลยนี่มีเก้าอี้ให้ลูกค้าด้วยนั่งอุ้ยร้านไอติมมี40 บาทเหรอโอเค เดี๋ยวแม่จะกระเถิบเก้าอี้ออกมานั่งนะคะ ทุกคนแม่จะแบบ นี่แม่จะนั่งรอกินไอติมตรงนี้ โอเค ดูสิมีไอติมแบบหลายรสมากๆเลยค่ะ มีแบบใส่ถ้วยแล้วก็มีโคนด้วยนะ เหมือนเคยมามันจะมีโคนแต่ไม่รู้ว่าโคนไอติมไปไหนหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินแบบถ้วย โอเค แม่จะเอา แม่วิวจะเอารสอันนี้นะ chocolate chip นะ แล้วก็เอ้ยวานิลา chocolate chip chocolate chip เอาสองอันค่ะ เอาสองอันนี้นะคะ แล้วก็เอารสช็อกโกแลตเฉยๆแม่เอาเป็นรสช็อกโกแลตค่ะ โอเค กดลงไป
น้องกับสิกาเป็นคุณหมอ
โอ้โห 3ลูกมันยังน้อยอยู่มันยังไม่เต็มอ่ะ เอารสนี้ เอารสนี้ เอาแบบเยอะๆเต็มๆ โอเค โอ้โห4ลูกเว้ยขอบคุณค่ะ ไอติม4ลูกเท่าไหร่คะ
30 บาท
30 บาทเอาไปเลยค่ะ ไอติม30 บาทต่อไปเราจะมากันที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์ โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์แบบขายดีมาก ตังเยอะสุดเลยใช่ไหม โอ้โห แฮมเบอร์เกอร์ขายดีสุดๆ แบบเครื่องแฮมเบอร์เกอร์มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ มีชีส มีมะเขือเทศ มีผัก มีแตงกวา อุ้ยมีเฟรนช์ฟรายขายด้วยนะ นี่ แล้วก็มีแบบสลัดให้ด้วยนะคะทุกคน คือเยอะมากตอนนี้ แม่ค้านะ แม่ค้ากำลังเตรียมแบบถ้วยจานชามให้อยู่นะคะ เพื่อที่จะเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ เครื่องกดน้ำตู้กดน้ำโอเค เอาน้ำชาค่ะ กดน้ำชามาแล้วโอ้โห แม่กินเยอะมากเลยอ่ะวันเนี้ย
แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่จานที่หนึ่งทุกคนแม่ได้เบอร์เกอร์แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่แม่ได้ของแถมเป็นชีสกับหมู แล้วก็มีสลัดนะคะ แล้วก็มีเป็นไอศครีม ว้าว แม่วิวได้เยอะมากเลยค่ะ เท่าไหร่คะแม่คะ
10 บาท
10 บาทเอาไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เยอะมากเลย อิ่มท้องแล้วค่ะวันนี้คนต่อไปนะคะ เราจะไม่เล่นอาชีพกันแล้ว แต่น้องยิหวาจะมาเล่นลูกบอลอันนี้นะทุกคน อันใหญ่มาก มันอันใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็มันจะแบบกิ้งๆไป น้องยิหวาจะเข้ามาในนี้ ว้าว แล้วก็จะทำการหมุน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 เร็วมาก ว้าว โอ้โห แบบนี้เลยนะคะ ว่าจะหมุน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  หมุนแล้วก็มา โอ้โห จะคว่ำไหมจะคว่ำไหม นี่ โอ้โห เล่นแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้เต็มเลยนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้น้องยิหวานะคะ ไปอยู่ที่ตรงนู้นแล้วค่ะ นี่ คือแบบเดี๋ยวทำให้เท่ากันใช่ไหมเราก็จะดันออกมาให้เป็นรูปมือของเราได้นะทุกคน เดี๋ยวแม่ไปช่วยน้องยิหวาตบก่อนค่ะ นี่ ยิหวาจะไปข้างหลังแล้วนะคะ ตอนนี้ เอาเลย โอ้โห เข้าไปทั้งตัวเลยค่ะ โอ้โห โอ้ยมีมือมาด้วย มือมาด้วย โอ้ย แบบนี้มีมือออกมา มือน้องยิหวา <laughs> เป็นแบบนี้เลย มีตัวแล้วก็มีมือนะคะ โอ้ โอ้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  ว้าว อันนี้ดีอ่ะ อันนี้ดี นี่ ข้างหลังจะเป็นสีเหลืองทุกคน สวยมาก ข้างหลังเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ นี่เรียบแล้ว ดันลงไป โอ้โห เป็นรอยมือแบบนี้เลยฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้คือมันเป็นแบบ บุ๋มลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ฟึบอย่างนี้ โอ้โห ดีมาก ดีมาก แม่วิวมานั่งพักอยู่นะคะ ทุกคน คือที่นี่เขาจะมีแบบที่ให้นั่งใครมารอแล้วก็นั่งทำงานไปด้วยจะมีที่ชาร์จแบตให้เรียบร้อย แล้วก็มีโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีพวกขนมขายด้วยนะคะ พักเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องยิหวาก็มาเล่นหมุนอันนี้อีกแล้วค่ะทุกคนคือน้องยิหวากิ้งแบบเต็มที่ไปเลยอ่ะ นี่ นี่โอ้โห มาเลยโอ้โห ค้างแล้วค้าง เออ จะหล่นแล้ว หล่นลงมาแล้ว <laughs> วู้ มึง <laughs> มาแล้วปุ้งโอ้โหแรงมาก โอเค ตอนนี้น้องยิหวากำลังเล่น banana boat นะคะ ในทะเลลูกบอล นี่สนุกมากๆเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้
กดหัวใจ
กดหัวใจกดติดตามให้น้องยิหวาด้วย บ๊ายบาย